กรรมกับลูกค้า อ๋อ ลูกค้าไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนเลยนะคะ เป็นน้องสาวของคุณยายแล้วก็หลานนะคะคุณผู้ชม วันนี้มาทำเรื่องซื้อขายไถ่ถอนยื่นรังวัดนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงกลางวันพักเที่ยงนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจที่ดินสวยๆที่เราแบ่งวันนี้นะคะ ก็คือตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา เนื้อที่ 6 ไร่นะคะ มีโฉนดครุฑแดงอยู่ใกล้ถนนสุรนารายณ์ประมาณ 2 กิโลกว่าเท่านั้นเอง หากสนใจติดต่อสอบถามแหม่มได้ตลอดเวลานะคะ ที่เบอร์ 063-841-2188 add ไลน์ ID นะคะ 063-841-2188 ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ คุณผู้ชมขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
A049 ค่ะบัตรคิว A049 มีไหมคะ